สิร์ฟลูกนี้เวียดนามยังเปิดขึ้นมาแล้วยกลูกนี้เอาละลูกนี้เขาเตะพลาดเองครับ เป็นแต้มของไทย
ตะกร้อชายไทย เวียดนามช็อกวินาทีสุดท้ายคว้าแชมป์ สบายดีสบายดีเด้อกราบทักทายสบายดี FC ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อ กลับมาอยู่กับบ่าวเอิร์กลาวใต้คนเก่าอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่าวเอิร์กมีประเด็นเนาะ เกี่ยวกับที่ว่านักกีฬาทีมชาติไทยเนาะครับพี่น้อง ที่ว่าแข่งขันกับทีมชาติเวียดนามเนาะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนเข้ามา บ่าวเอิร์กก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องเนาะ โดยการเป็นกำลังใจครับพี่น้อง โดยการกดไลค์กดติดตามเนาะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะ พร้อมแล้วเฮาไปฮับไปชมวิดีโอพร้อมๆกัน จึงมาสรุปนำหลังเนาะครับพี่น้อง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เอาละฮะ เขาเปิดพลาดเองแล้ว ตอนนี้ เอาละฮะ โอ้ จากที่แต้มตามอยู่ 5 แต้ม ตอนนี้ตามอยู่ 3 แต้มแล้ว เอาครับ กลับเข้ามาสู่ในเซตที่ 3 ครับ ไทยเสิร์ฟลูกนี้ เวียดนามยังเปิดขึ้นมาแล้วยกลูกนี้ เอาละ ลูกนี้เขาเตะพลาดเองครับ เป็นแต้มของไทย
โอ้ ถือว่าเริ่มผ่อนคลายนะ เนื่องจากว่าแต้มแรกเขาก็พลาดไปอีกแล้วนะสำหรับเวียดนาม ไม่รู้ อาจจะรู้กิตติศัพท์การบล็อกของแสนไกล ดาวเรืองหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
ก็ถือว่า
จริงๆเขาเล่นดีมาตลอดเนาะ
เล่นดีฮะ แล้วจังหวะที่เรามีการเปลี่ยนในช่วงปลายเซตก็เอาแสนไกลเข้ามา ก็ถือว่า โอ้ แสนไกลนี่เปลี่ยนเกมเลยนะ ใช่ เข้ามา เอาครับ ก็ยังไงอย่าลืมส่งหัวใจรัวๆมาให้ครับ ทัพไทยนะจ๊ะ FC เป็นกำลังใจอย่างดีเลยฮะ เอาครับ อ่านเปิดด้วยศีรษะและจ่ายมาลูกนี้ กล้วยลูกนี้ ไทยอัดครับ เป็นแต้มของไทยครับ นี่ฮะ แหม คุณพ่อลูกอ่อน ขอบคุณนะที่พิมพ์คำว่าสนุกจัง 2 ต่อ 0 ครับ เราก็ต้องนำแต้มให้ได้ตลอดนะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ เวียดนามเปิดแล้วยกขึ้น จังหวะขึ้นไปฟาดลูกนี้มา เราบล็อกไม่อยู่เหมือนกันนะ เป็นแต้มของเวียดนาม
โอ้ เวียดนามก็เป็นการแก้เกมเหมือนกัน เอานักตัวทำที่เป็นเท้าซ้ายลงมานะครับ สำหรับหมายเลข 7 นะครับ ก็ดูว่าเกมจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถือว่ามีทั้งเตะขวาแล้วก็เตะซ้าย ทั้งสองทีมเป็นตัวสำรองที่สามารถเปลี่ยนทำลายจังหวะการบล็อกของคู่ต่อสู้ได้นะครับ ลูกนี้ โอ้โห แสนไกล ดาวเรือง โอ้ ฉีกมาซ้ายสุดนะครับ ลูกนี้ หลังสาม ไม่ได้สัมผัสเลยนะลูกนี้
นี่ฮะ ไทยยังนำอยู่ครับ3-1เกมนี้ไทยจะเสิร์ฟครับโดยไข่นุ้ยครับกีรพงษ์นนทโคตร เสิร์ฟลูกนี้เขายังเกี่ยวแล้วตั้งขึ้นมาได้แล้วลูกนี้เอาละฮะขึ้นไปติดบล็อกอีกแล้วครับเจ้ากล้วยครับโอ้โห วิ่งรอบสนามเลยฮะโอ้โห รู้สึกว่าเขาขอ challenge ลูกนี้ฮะต้องดูว่าเขา ลูกเรานี้จะ over หรือไม่ over ฮะ จังหวะขึ้นไปบล็อกโอ้โหได้อย่างนี้นี่ ยิ้มนะ ยิ้มเลยครับแม่บอกได้คำว่ายิ้ม smile ดูแล้วก็โอกาสที่จะ over นี่ จากที่กล้วยขึ้นไปบล็อกแล้วถ้าดูในสายตาแอดนะฮะ ในฐานะแอดเคยเป็น challenge มาก่อน ยิ้มเลยฮะ
เอานึกว่าเป็นผู้เล่น ก็ถือว่า
Not over
ไม่โอเวอร์นะครับเนาะ
ไม่ over แล้วฮะดูแล้ว
ครับ
โอ้ โคยวิ่งเนี่ย ไข่ดูจะวิ่งเข้าไปสมทบแม่เอาครับมาเลิกกันใหม่1-4เอาแล้วลูกนี้กาจะเล่นลูกหยอดหยอดไม่ถึงนะครับเป็นแต้มของไทยโอ้โหอย่างนี้นี่ เอาละฮะ
โอ้โหถือว่าเริ่ม
ถ้าเรารักษาเกมอย่างนี้ได้โอกาสที่จะเซตที่3ค่อนข้างจะมีสูงครับที่จะเก็บแต้มได้ และจะเก็บเหรียญทองอีกหนึ่งเหรียญของไทยครับเป็นเหรียญที่4 5-1ไข่นุ้ยเสิร์ฟมาเขาเกี่ยวแล้วยกขึ้นจังหวะลูกนี้โอ้ยเราช้าไปนิดนึงฮะ เป็นแต้มของเวียดนาม
โอ้ถือว่าถ้า ล็อกได้ตลอดนะครับทิ้งระยะห่างประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับตอนนี้ ต้อง
ก็ยังครับพี่โจยังผ่อนไม่ได้ฮะตอนนี้4แต้มเขาโอกาสที่จะเบียดขึ้นมาได้
ขออีกสักแต้มนะ เนาะ
เอาครับเสกยกขึ้นมากล้วยลูกนี้โอ้ย โอ้ยอย่างนี้ก็ไว้เรียกว่ารอดช่อง โอ้แล้วเลือกเตะได้ดีฮะเจ้ากล้วย เตะช่องว่างฮะ ตรงบล็อก3พอดีนะ ไหลไปเรื่อยๆครับสกอร์6-2ขออีกสักแต้มนะ แม่เพื่ออุ่นใจเอาครับ เขาเกี่ยวดีครับหมายเลข12แล้วตั้งขึ้นมาแล้วขึ้นไปฟาดเอาแล้วโอ้ย โอ้ย เจอลูกบล็อกของเจ้ากล้วยอีกแล้วครับโอ้โห นี่ สกัดกันลูกได้ดีครับเจ้ากล้วยฮะ โอ้รู้สึกว่าเวียดนามจะมีการเปลี่ยนเอาเบอร์7ออกแล้วเบอร์5เข้ามาครับ หวังอือฉางฮะตัวทำ เอาละอย่างนี้นี่ เวียดนามจะเสิร์ฟครับสกอร์ที่2-7เราเป็นฝ่ายตั้งรับแหมอย่างนี้ก็ต้องเก็บอีกสักแต้มนะ เก็บอีกสักหนึ่งแต้มเอาครับ ตั้งช้าๆอย่างนี้กล้วยจ๋าโอ้ยเตะอัดครับ โอ้เรียบร้อยเรไรครับ โอ้อย่างนี้นี่ ค่อยผ่อนคลายนิดนึง ก็เปลี่ยนได้ครับในเซตที่3ใครถึงคะแนนที่8ก็ต้องมีการเปลี่ยนแดนครับ แหม ฝั่งนู้นก็โอ้ผู้จัดการทีมนี่นั่งไม่ติดเลยครับมา โอ้ ในเซตที่2นี่ถ้าเกิดลูกนั้นนะ ว่าอยากจะคิด ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนได้ดีนะฮะเอากล้วยลงมาปุ๊บเกมเปลี่ยน แล้วยังมีเจ้าเสกสรรทับทองเข้ามาคุมเกมอีกนะฮะ แล้วก็ยังมีเจ้ากล้วย ที่ทั้งบล็อกและทั้งทำนะฮะโอ้แต่ละคนนี่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเจ้าไข่นุ้ยนะกินพงษ์นนทโคตรนะฮะ แล้วก็ ทางทวีศักดิ์ทองสายนะฮะ ทั้งทีมแล้วกันนะฮะ ก็แน่นอนครับ จะเป็นเหรียญที่4ของทัพไทยหรือไม่ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับ สกอร์ของไทยนำก็จริงฮะ นำอยู่6แต้มโอกาสที่เวียดนามสามารถที่จะเบียดแต้มขึ้นมาได้ ก็มีครับ อยู่ที่เราต้องไม่พลาด8-2ครับ ไทยจะเสิร์ฟ โดยไข่นุ้ยฮะกิตพงษ์นนทโคตร เสิร์ฟไปลูกนี้อ้าวครับแหมนึกว่าเปิดไม่ได้ยกขึ้น แล้วลูกนี้ ไม่เป็นไรครับแหมลูกนี้เขาเตะเฉียงฮะ ทัชบล็อกออกครับเป็นแต้มของเวียดนาม ก็ดูแล้วนี่ในทีมลงนี้จะมีทบ2ไหม ทบ2มีการท่าเรือราชนาวี1ตำรวจ 1อ๋อครับ3-8ยกขึ้น
ครับ
กล้วยจ๋าลูกนี้โอ้ย ลูกนี้เตะติดบล็อกครับเป็นแต้มของเวียดนาม นี่ฮะจังหวะขึ้นแล้วเตะโอ้โหเต็มหลังเลยฮะแล้วลงในแดนไทย8-4เราต้องไม่ประมาทฮะ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้แล้วลูกนี้เสิร์ฟออกข้างเยอะครับเป็นแต้มให้กับเวียดนาม ขยับเข้ามาแล้วฮะ5-8ที่เห็นนี่คือ ผู้ช่วยโค้ชฮะ สุภเลิกกิมทอง เวียดนามเสิร์ฟครับ5-8ต้องล็อกครับเกมนี้เราต้องล็อกครับเอาครับแบบเป๋ครับเกี่ยวมาได้ครับกล้วยลูกนี้โอ้ย โอ้ยมาดีฮะ ลูกนี้บล็อกก็ดีฮะแต่บล็อกลงในแดนของเวียดนามนะจ๊ะขอบอก
โอ้แต้มนี้ต้องชมราชันวิพันธ์นะครับโอ้โหวิ่งไปนอกคอร์ต โอ้โห เป็นจังหวะ
วิ่งไม่คิดชีวิตเลยอ่ะ
แสงใจดาวเรือง
ราชันวิพันธ์ มือเกี่ยวจริงๆฮะแม่คนนี้ ได้ครับเราล็อกได้สกอร์อยู่ที่9-5ไทยจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟลูกนี้เขาเปิดแล้วก็ยกขึ้นมาฮะ แล้วลูกนี้ เตะทัดครับเป็นแต้มของเวียดนาม นี่คือเซตที่3แล้วนะครับในรอบชิงเหรียญทองครับในประเภทตะกร้อ4คนชายครับ men quad ในการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกครับคิงคัพ ครั้งที่37 6-9ครับ เสิร์ฟลูกนี้เบาๆครับเสกเปิดแล้วยกขึ้นให้กับ กล้วยลูกนี้เอาครับจากติดบล็อกครับตาขึ้นมาเสกเล่นเลยครับเอาครับ ลูกนี้ เตะไม่พ้นบล็อกครับเป็นแต้มของเวียดนามครับ แม่เขาก็ไวจริงๆฮะ โอ้โห โอ้ตอนนี้ ผมเริ่มเกรงนะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ฮะ
เริ่มมาแล้วครับตอนนี้โอ้ประมาทไม่ได้เหมือนพี่สาครบอกเมื่อกี้เหลือเหมือนจะผ่อนคลายเนาะ
ใช่ฮะ
อืม
เอาละเอาละ
โอ้ เอา
เอาละฮะเขาเปิดพลาดเองแล้วตอนนี้
โอเค
เอาละฮะโอ้จากที่ แต้ม ตามอยู่5แต้มตอนนี้ ตามอยู่3แต้มแล้ว เวียดนาม ประมาทไม่ได้นะฮะ7-10ครับเวียดนามเสิร์ฟเราต้องล็อกครับเกมนี้ ยังไงก็ต้องเป็นแต้มให้ได้ครับเกมนี้ เสิร์ฟมาลูกนี้ ลูกนี้ออกครับ เป็นแต้มของไทยฮะ11-7เพียงอย่ากดดันตัวเองฮะเล่นไปตามสไตล์เลยฮะตอนนี้ เพียงแค่อย่าประมาทเท่านั้น 11-7 ไข่นุ้ยเสิร์ฟไปลูกนี้ เขาเปิดและยกขึ้นแล้วลูกนี้ ทัชบล็อกออกครับเป็นแต้มของเวียดนาม สกอร์8-11ครับเวียดนามเสิร์ฟ ขออีกหนึ่งลูกนะล็อกลูกนี้ โอกาสจะเป็นของไทยต้องดูลูกนี้ครับเอาละเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับแม่เขาโอกาสจะได้ลูกหยอดนะแต่น้ำหนักไม่ถึงเป็นแต้มของไทยนะตอนนี้12-8เพื่อวางใจนะขออีกสักแต้มได้ไหม โอ้ย12-8ครับไทยจะเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้แล้วเขาเปิดแล้วยกขึ้นมาโอ้ท้ายขวาเอาละโอ้ยโอ้ยมา ขึ้นไปฟาดติดบล็อก ของเจ้าโทนี่ฮะโอ้มีการเปลี่ยนเอาโทนี่ลงมานะแล้วขึ้นไปบล็อกลูกพอดีพอดีเลยอะจังหวะลูกนี้โอ้ย เนี่ย มาแล้ว ตัวบล็อกหัวเสา ว่า โอ้อย่างนี้นี่ โอ้ ตัวบล็อกหัวเสาโอ้ยโอ้ยมา ขึ้นไปฟาดติดบล็อก ของเจ้าโทนี่ฮะโอ้มีการเปลี่ยนเอาโทนี่ลงมานะแล้วขึ้นไปบล็อกลูกพอดีพอดีเลยอะจังหวะลูกนี้โอ้ย นี่ฮะ มาแล้ว ตัวบล็อกหัวเสา ว่า โอ้อย่างนี้นี่ ขออีกแต้มครึ่งท่านครับขออีกแต้ม เอาครับเปิดยก กล้วยลูกนี้เตะอัดครับเป็นแต้มของไทยครับโอ้ เอา เป็นไงพี่โจ้อย่างนี้ โอกาส เป็นของเราแล้วนะ ถ้าปิดไม่ได้ โอ้ย ส่วนเหรียญเงินโอ้โห นี่อะแสนใจดาวเรืองครับ ปิดจ็อบได้ดีครับใน ละ ครับโอ้ เอาเตะอัดครับยังติดบล็อกครับจะแกะมาได้ตั้งขึ้นมาใบกล้วยลูกนี้โอ้ย เรียบร้อยเรไรครับโอ้โห นี่อะแสนใจดาวเรืองครับ ปิดจ็อบได้ดีครับในเซตที่3ทำให้ไทยคว้าเหรียญทองในประเภทตะกร้อ4คนชายครับ